สวัสดีอีกหนึ่งวันครับ อยู่ที่ ถ้ำกองลอ เมืองคูนคำแขวงคำม่วนสปป.ลาวเฮาอยู่บ้านพักนะครับ อันนี้เป็นยาสูบ พี่น้องแถวนี้เป็นเฮ็ดยาสูบนะบ้านพัก มีอูมีเป๋ครับ ภูเขาล้อมรอบนะครับ เป็นเกือกม้าเป็นภูเขาหินน้ำนอ หรือว่าภูเขาหินปูน สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ กำลังจะออกเดินทางจากที่พัก เดี๋ยวเราสำรวจข้าวของ ออกจากที่พักเพื่อจะพาพี่น้องไปชมบรรยากาศอยู่กองลอน้ำกัน ข้ามภูไฮมาด้วยความยากลำบาก มาจากทางคำเกิดลักเศร้ากะ เช็คของเรียบร้อยไม่มีอะไรลืม ไปเป็นรีสอร์ทที่มีบรรยากาศ ที่ดีนะครับ พูดนะ โอ้มีฝรั่งผมพูดนะมีอูนอนมี เปในด้านหลังด้านหน้าอยู่เพื่อน
อ้าวสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับ
Good morning
เอ้านอนคน
กองหล่อ
น้องปาดนอนห้องนู้นเหรอ ห้อง25ใช่ไหม23 พี่แขก24เอาผม25นะครับแทงหวยกันได้
24 แต่ผมนอนห้องแอร์มีห้องแอร์ห้องเดียวรีสอร์ทนี่
ชอบเลขตัวไหน ว่า
<laughs> ก็เลยได้มี
บรรยากาศดีนะครับ
เอาสองบอก เอาบอกเขาก็ว่ามีห้องเดียว
ตอนนี้นางเอกเขากำลังเก็บวัตถุดิบที่สำคัญที่เขาเก็บกัน
เมื่อคืนนี้
ไปกินเขาเนี่ยเห็นมันตอมไฟครับพากันเก็บเอานี่คือแมงมันนะครับ
โอ้ตัวมีห้องเดียว
กูด่ะ ได้บักหลายเลย เฮ้ยกระยามันให้เอา2 ขวดก็ได้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมันเอาลงยากมันแหย่กันนี่แหละคือรถขึ้นภูอะล่ะ
มันอยู่ในรูมันคือบ่เป็นหยังมันแยกกันอยู่ในรู
บ่อันนั้นมันคอยไตเลยอันนี้สั้นมันออกสั้นมันลงเลยอันนี้ อันมันคอยไตมันเป็นระเบียบออกมาดิ อันนี้คือแหย่กันคือรถจะลงภูล่ะคันคอยไตออกไปทีละขั้นมันสิออก เฮ็ดบดกะเอาเฮ็ดบดมาโซ่เด้อ นางเอกเขาเก็บเอาอยู่น้ำนี่แหละครับ น้ำขอนนี่เด้อ หากินง่ายๆเลยนางเอกเขาสุดยอดไปใส่ในบ่อดตายเขามีน้องปินครับนี่เก็บแมงหมอกแมงมันไปกิน
ปะ อันนึงนี่กินเรียบร้อยแล้ว
ไม่กินก็ได้ละ
ไม่ต้องใส่ถุงดำหรอกครับไม่ตกหรอก
เตรียมของ
ตกกัน
เดินทางกัน โอ้นี่ได้ให้ตัวหนึ่งเฮ้ย ไตงอมอยู่นี่ นี่แมงมันครับ เฮ้ยตัวหนึ่งเฮ้ย เอาเลยเอาเลย
ตัวเดียวนั่น
นี่
ได้ดูนะ
โลละ1,000 กว่าบาทหมดเลยนี่
ไป
โลพัน
ไปเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวปิดพัดลมให้เขาก่อนโอเค เรียบร้อยขึ้นละ250,000นะครับ
ความจริ
ประมาณ400
งมีห้องแอร์อยู่เรื่องพุ่นอีก
ห้องแอร์ก็มีเห็นปะ
มีนึกเขาบอกว่ามีห้องเดียวเมื่อวาน
โอ้
เขาตัวผมว่ามีห้องเดียว ไปอีกมีอีกก็ยังว่าเขาไม่อยากให้ห้องนอนห้องแอร์ผมยังไง
เขาเอาไว้ให้ฝรั่งนอนเนาะ
ว่าโอ้โอ้โอ้ฝรั่งเขานอนเออ มันเต็มไม่ได้ตัวหรอก
<laughs>
โอ้ฝรั่งนอนห้องแอร์
ฝรั่งนอนเด้
ผมนึกว่าเขาตัวมา
ฮัลโหล
เออ นั่ง
<laughs>
มันมีคนนอน ของกลางมีคนนอน
ไม่เป็นไรเรานอนจนจะออกจากรีสอร์ทแล้วไม่ต้องเถียงกันไปเดินทาง
ป่ะ
<laughs>
น่ะขึ้นน่ะเห็นผู้เบาบ่ได้
ฮอลแลนด์ เนเธอร์แลนด์
มาเขาเฟรมห้อง
ไทยแลนด์ ไทยแลนด์
ได้ไหมนี่พอได้ไหมนี่ พอได้ ไหม
No, we have been. We've been to Koh Tao, Koh Phangan, Koh Samui.
โอ้เกาะสมุยภูเก็ต
No, not Phuket.
เชียงใหม่
Chiang Mai,
ปาย
Bangkok, Krabi.
โอ้กระบี่
Already been there.
โอ้ very good
Like it. We're going back to Koh Tao. We're gonna live there.
โอเค very good very good
Where do you live in Thailand?
Tomorrow
No, you live in Thailand?
Thailand
Where?
สกลนคร you know
สกลนคร
สกลนครอุดรธานี
เนี่ย
อุดรธานีสกลนคร yeah
We've been there as well.
Yeah.
เนี่ย
Nice to meet you.
Nice to meet you too. โอเคไปเก็บของเราเตรียมตัวเดินทาง เอ๊ะ นี่ handsome เหรอวะสั้นเขามักละบาเนี่ย นางเอกเขา มักเขาแล้ว ใส่ใส่ใส่มักผู้ใดมานี่ดู น้องบิ๊ด มักผู้ใด ฮะ มักไอ้นั่น โอ้มักไอ้นั่น ไปละคือบ่ถามซื้อขอ contact ด้วย
จาน
โอ้ยสมละ
เดี๋ยวได้เล่นน้ำ
ตัวเดินทางนางเอกเข้ากัน ผู้ที่เป็น คนนึ่งข้าวให้เรากินนะครับ เก็บแมงมัน ไปเก็บของเก็บของ รีสอร์ทกัน เป็นภูเขาอ้อมเลยนะครับ กองลอ อีโกลอด
อีก็รอด อีก็รอด
ไป หมู่บ้านนี่เป็นส่วนหลายก็เป็นที่พักประเทศเป็นที่พักเป็นรีสอร์ทเกสต์เฮาส์ โฮมสเตย์มีหมด เป็นหมู่บ้านที่มีถ้ำกองลอนะครับ ซึ่งเป็น แลนด์มาร์คสำคัญของเมืองคูนคำก็ว่าได้ กับ The Rock Viewpoint ภูผาม่านนะครับใกล้ๆกัน ไปถ้ำกองลอกันทุกต้นเฮ็ดยาสูบนะครับแถวนี้ ปลูกต้นยาสูบคือยังแถวบ้านแพง
พวกเขาปูขายทั่วประเทศลาวได้เลย มีรถรับซื้อมาซื้อเอา
อ๋อ อย่ามาเป็นเจอนะครับโซเฟอร์เขา
สวัสดีครับ
ห้องพักหลายครับ
เป็นน้ำหินปูนเนี่ยเขาใส่น้ำหินปูนนี่นี่ น้ำหินปูนนี่ใส
เอ้าสวัสดีครับผมโอ้เพิ่มพลังว่ะ ไอ้ยัยจะไปเขาทำมาเนี่ย ศิลปินเขาก็นั่ง เก็บภาพบรรยากาศอย่างเดียวครับบ่ฮ้อนแดดฮ้อนฝน บ่เขาในบ่มีไผอยากเข้าครับอยากนั่งนอก
อีกหรอ
กินเอาไหมตรงนี้เลยกินน้ำไม่ไหว ไม่เห็น
อุ้ยเพื่อน TL T เพื่อน
อ๋อ
สาวสาว นี่สาว
นี่
แมงมันมัน อยู่ในหูอยู่เนาะแมงมัน เพื่อนพามากินข้าวเก็บแมงมันอยู่นี่นะครับ บ้านพักที่พักเยอะแยะครับ
มีแต่พี่พักเกิดขึ้น
หมองพักหลาย
ที่พักล้วนๆโต๊ะกลางคืนมากอ่ะหาง
บ้านพักรีสอร์ทหลายครับ ร้านอาหารมีนะครับ เลสเตอรอง
แต่ราคากะ ไม่ใช่เล่น
ราคาก็เป็นราคาสถานที่ท่องเที่ยวอยู่นะครับ
ราคาไม่ใช่เล่นราคาดอลลาร์
โอ้ต้องย่างเข้าไปบ่
อ๋อขี่รถเข้าไปเลย
เอาเขาคือปิดประตูซะ ปิดให้ซื้อปี้บ่
ปิดดอกซื้อ
ฮะ
ขี่เขาได้เพราะเอตาตามเขาเสือถ้าเขาสิมาตามเขาก็มาตาม
เอา
เด้เด้เด้เดินมาเดิน
นะ เอิญ
เด้
บ่ได้เข้าทำเข้าไปเบิ้งวิวซื้อ โอเคเข้าใจบ่ได้เข้าได้ถ้าเข้าไปซื้อหรือเข้าได้
ว่า
แต่ถ้าเข้าทำน่ะสี่200,000แสนกว่านี่แหละเพราะว่า200,000
15
5 บาท
บางทำก็ จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันหมดแหละครับทำผู้หินภูเขาหินน้ำนอเนี่ย เขาหินปูน เพราะว่าเขาไปเลิก มันต้องยางทะลุเมืองหน้ากายเลยนะครับมันใส่เวลาโดนเพราะว่าเขา มี
7 กิโล
กระชับเวลาเขากระชับเวลาเขาก็เลยบอได้เข้าไป
เวลาอาจจะไม่ได้ไปครับเพราะว่าเข้าไปนี่รัก2 ชั่วโมงครับไปครับ
ทำคือคำ มังกรทำนั่งแอนทำน้ำนอนนางนอนทำนางนอนทำหลายๆทำนะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะภูเขาหินคือกัน ก็มีหินงอกหินย้อยคือกัน หลังมากๆ
ทีฝรั่งฮัลโหล น่าจะเป็นคนสเปน สเปนจริงๆด้วย
ใส่เสื้อสเปน
เสื้อสเปน
มาดูสิ
จอดล่มๆจอดล่มๆเดี๋ยวเขาจอดล่มๆก่อน
ทำกองรอมันจะมี อันใดที่เราสามารถเก็บ
ไปเบิ่งก่อน
เป็นงานได้บ่นะครับ
มันสกิปได้บ่ บนหลังรอยางลงไปพุ่นละยางลงดิน หาที่ล่มๆจอดรถก่อนนะครับ
รถกด อ่ะจอดรถ
อ้าวเล่นที่ล่ม
ยานอะไร แพงอยู่ ถ้ำกองลอ ก็สิเป็นถ้ำที่มีน้ำ ครับ ก็คือถ้ำคล้ายๆน้ำนอนนั่นแหละอาจารย์
ย่ำสิรอดไปไหม คือรอดนี่บ่
ลอดนี่ละทะลุเมืองนากายพู้นแล้วครับ
โอ้ ผีเสื้อ ทำตัวนี้ไปนั่น
แม่นนากายอยู่ฝั่งภูเขาลูกนี้ไปเด้ครับ โอ้ผีเสื้อพุ่นนะ มีปลา พ่วงว่ะ มังกรเอาเบ็ดมาสิ
ตกได้เหรอ
ตก <laughs> ตกไม่ได้หรอก ปลาเขาอนุรักษ์ไว้ให้ดูนักเที่ยวดู เป็นปลาตะเพียนปลาพ่วงนะครับ กองลอ พุละทำข้างในพุละทำกัน
เอ๊ะมองตีโป่งเล่นน้ำก่อน ที่มีมองตื่นอยู่แถวนั้นน่ะอันนี้ลึกครับแต่ก็ลึกนะครับ
ไป เอา ไปชม บรรยากาศหน้าปากถ้ำนะครับแต่ว่าสิบ่ได้พาพี่น้องเข้าไปในถ้ำเด้อ ไปให้ลุงภูจับ
ไม่ลุงภูจับเอง
ก็เลยมานอนฝันว่ะ
ไป นางเอกไปดูแลขาใหญ่ ผมก็ แบกอุปกรณ์ ภาพบรรยากาศกันงามๆ
โอ้ยางลงมาน้ำเย็นเจี๊ยบเลยถูกใจขาใหญ่เลย
เล่นน้ำ
บ่แล้วแม่เบิ้งเบิ้งเบิ้งแม่เฮ็ดได้ ถูกใจขาใหญ่เลยนี่ น้ำเย็นๆจังสิ พูน่ะ เอาดองดอง โอ้เสือใหญ่กว่าคน พี่มังกรเห็นปลาไหม ระวังโดนพี่มังกรนะ เดี๋ยวที่โยนหินน่ะ น้ำเย็นขนาดเลยแสนี่โอ้มีแหงขนาดนี้ น้ำเขียวเลย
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 เย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบ
น้ำมัน
อะไร
ชุ่นอ่ะ
ว่า
น้ำมัน
บรรยากาศถ้ำกองลอครับโอ้โหนะ น้ำเขียวมรกตเลย ปลานี่ลายขนาดใสครับ ก็เป็นเขตอนุรักษ์ของเพิ่นนะครับปลามันก็เลยหลาย ทางในนี่เขาลอดเข้าไปในถ้ำกองลอเนี่ยไปทะลุเมืองนากายนะครับหลายกิโล ชาวบ้านมันก็ออกมาจากนี้คือกันเพราะว่าถ้าพุ่นไปบ่ได้ขามผู้มองรถเท่าติดลมนะครับ ขามผู้ไปเมืองนากายบ่ได้ก็เลยต้องออกมาทางพี่ ขี่เรือ ลัดเลาะถ้ำมาหลายกิโลนะครับข้างในก็จะมืด ทะลุ เมืองคูนคำกับเมืองหน้าไก่ คนละฝากภูเขา 7-8 กิโลครับเข้าไปในถ้ำ อากาศดีเลยขาใหญ่เขากำลัง เล่นน้ำ ขาใหญ่กับพี่มังกรกำลังเล่นน้ำ
ฟังห้องอยู่บ่
อะไรน้ำวะ
โอ้ยพ่อหนาวอ่ะ ที่หนาวปะ
ไม่หนาว
บ่หนาวปะโอ้ยมวนแล้วบ่หนาว บ่ได้
แม่บอกให้ยับเอาไปลึกๆเลยแม่เบิ่งอยู่
บ่ได้ บ่ได้
ลอยอยู่บกที่มันก็บ่ไปแล้วเนาะ
เพราะมันมี
ครับมวน โอนทางคุณกำลัง สวีทหวานกันอยู่นะครับ แต่ว่าผม กำลังให้เพิ่นสวีทหวานเก็บ บรรยากาศ MV แฟนเก่าหน้ากายของน้องปรารถนาให้เพิ่น
อีนางมันมุดน้ำอ่ะ
ว่าไงคะ
เอาตัว
คิดถึงยังคะ คิดถึงยังคะ คิดฮอดแล้วบ่ ได้หันไปอยู่ทางน้ำบ่
ถ้าตัวอีนางมันมุดน้ำอ่ะ
โอ้ตัวอีหยังซะไปเบิ่งดูหมดลุงเบิ่งดูเออคิดฮอดแล้วเดี๋ยวเมื่อหา
3 ทุ่มฮอตอยู่บ่ถาม
เออสวัสดีค่ะเออเดี๋ยวพ่อเมื่อหา โอเค เอาจักรยานมาขี่แล้วบ่เอาเงินน้ำปนกไปเอาจักรยานก่อน
ยังไม่ได้เอาจักรยานมา
ให้ปนกไปเอาให้เอาเงินน้ำปนกนะให้ปนกไปเอาให้เดี๋ยวพ่อเมื่อจังเอาให้
โอเค
พี่แอล อยู่ไทยครับโอเค
ออกไปเลยไอ้มังกรท่าจับอยู่
พ่อทำงานก่อน บ๊ายบายค่ะ ทางเขาทำกองล่อครับ โอ้ตอนนี้ฝนตกลิ้น ปลาปากลายขนาดเลยครับ โอ้ได้ ปลาปากปลาตะเพียนใหญ่ โอ้ลายขนาดเลยครับ เป็นเขต อนุรักษ์นะครับก็เลยปลา ตัวใหญ่ โอ้ ทำกองล้อ เข้าไปในทะลุหน้ากายพุ่นละไปหลายกิโล บรรยากาศดีมาก ปลากระไหลครับน้ำเขียวใสเย็น โอ้
บ่าวบ้านนากายอย่าเฮ็ดใจดำ ผ่านมาคูนคำแวะแน่เด้ออย่าใจดำลาย กะฮู้อยู่ด ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ใจฮักของเพิ่นอยู่กับผู้ใหม่ บ่แค่ดอกแค่แฟนเก่า แต่บ่ได้หวังอีหยังเดะละ ยามอายกายมา กะแวะแน่สำนั้นละเอา ก็คนเคยฮัก จึงยังหวังดีคือเก่าบ่คิดมางหักอายกับเขา เป็นแค่น้องสาวก็พอ ทะเบียนรถจอกอคำม่วนน้องจำได้ดีเห็นขับผ่านหน้าบ้านหลายทีทางเลข12ที่น้องเคยลอ สติกเกอร์สีขาวที่เขียนว่าเฮามีกันก็พอเป็นหยังสิจำบ่ได้ละนอ ติดเองกับมือจำได้ทุกคำ สาวบ้านคุณคำยังจำทุกอย่าง เคยเจ็บก็สร้างบ่ได้หวังดึงอายกลับลำขอแค่ยามผ่านให้ยื้อคอถามแน่จากคำว่าแฟนเก่าสาวบ้านคุณคำเป็นจังใดสำบายดีบ่ ทะเบียนรถจอกอคำม่วนน้องจำได้ดีเห็นขับผ่านหน้า
เรามาเบิ่ง เบื้องหลัง MV เพลงของน้องปาด อะไร ปลายัง
เฮ้ย
เฮ้ย มีปลาเล็กด้วย บ้านอันนี้เพิ่นสิปลูกยาสูบ เบี้ยยาสูบใบยาสูบ แล้วก็เฮ็ดนา
โอ้ย
เฮ็ดนา ปีหนึงเพิ่นเฮ็ดสองเทื่อได้นี่ มีแต่ขี้งัวขี้ควายเพิ่นนะปุ๋ยอย่างดีเลย อะไรเหรอ เรามาดูตรงนี้ปลาเยอะนะอยู่ตรงนี้ เพิ่นเฮ็ดนาปีละสองเทื่อ แล้วก็เกี่ยวข้าวแล้วก็สิเฮ็ดอีกแล้วนี่ สิเฮ็ดนาอีกแล้วเพราะว่ามันมีน้ำอยู่ ทางนี้เพิ่นสิมีน้ำ ปิด โอ้พุ่นน่ะ เป็ดลอยเล่นน้ำอยู่พุ่น อยู่ในคลอง คักแท้ได้บ้านนี่พี่น้องพุ่นน่ะ เมืองคูนคำ อยู่กองลอ นี่ เป็นบรรยากาศภูเขา
แม่ชี
ล้อมรอบหมู่บ้าน
แม่ชีเจริญไป
เต็มเลยภูเขาพุ่นน่ะ
โอ้ยหมุน
มีแต่ภูเขาแล้วก็มีคลอง มีน้ำพร้อมนี่เพิ่นก็ปล่อยมา เพิ่นก็เลยเฮ็ดนาได้ทางนี้เฮ็ดปีละสองเทื่อ ระวังคุยมดแดง กินขี้งัวขี้ควาย <coughs>
ป้า
ลมมานี่มีกินขี้งัวขี้ควายนี่ล่ะอยู่บ้านเฮา อันนี้หอมบ่
เคลียร์ดูทำไมประมาณไง
หอมขี้งัวขี้ควายบ่ พุ่นงัวควายเต็มอักลากอยู่พุ่นน่ะ มีแต่งัวมีแต่ควาย งัวควายยังหลายอยู่บ้านนี่ คือสมัย ตะกี้อยู่บ้านโพธิ์เจริญนะ
สมมติว่าเขาหมุนเดี๋ยว
งัวควายหลายเดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
หมุนลงมาลงมาเดี๋ยวได้บ่
นี่ได้ครับมันหมุนน้ำเลย
บ่
นี่
อะไร
อยากไปเนี่ย
มันหมุนโลกครับ
อยากไปไหน
อยากไปเนี่ย
ไปไม่ได้ น้ำขี้ชีพเอะเอะเอะ
ไปเยี่ยมยังด้วยนี่ โอ้ย
นั่งดูพ่อแขกกับพี่ปัดอยู่ไหน ฮะ อยู่ไหน เห็นไหม
มันก็เฮ็ดดูโพด
อย่าเคลียร์ดูละไอ้บ่เป็นขี้
อย่าเคลียร์ดูหลาย
นี่ น้องเว้านำพี่ว่าเบิ่งได้เหยียบขี้งัวเด้อ
บักอ้ายไปเถอะบักอ้าย ฮะ ไปเถอะ
ตากล้องเทิงบินโดรนเทิงไทย เทิงคิดบท น้องปาดกระทังร้องเองแสดงเอง ยังมีเพลง
อุ้ยโอ้ยขอโทษครับ
จ๊ะเอ๋ สบายดี
สบายดี
<laughs>
ขอโทษนะครับ
ผู้สาวบ่เห็นบ่ผู้สาวนะ
หนูต้องพาน้องเล่นนะหนูเป็นพี่หนูต้องเป็นไอดอลให้น้องนะ
อย่าไปนะ
หนูอย่าพาน้องไปเล่นขี้ตมนะอย่าพาน้องไปเล่นโคลน
โอ้ยบ่มีควายเนาะ
ที
ตม
แต่นอนบ่มีควายไปเอาไปมามีแต่ขี้ควายอักลากอยู่
มันมีหญ้าลูก หญ้าติดกางเกง
มันก็หนีเวิร์ดเนาะมันก็ตื่นคนคือกัน เป็นแต่ว่าที่มีเจ้าของกล้วยบรรลัยกลับขึ้นมาให้
อะไรเหรอ
เล่นไปติเล่นไปติเล่นไปติเล่นไปบ่ได้บอกให้เศร้าอย่าเศร้าเล่น
เล่นไปเล่นไป
อย่าเคลียร์ดูหลาย
อย่าเคลียร์ดูหลาย
เคลียร์ไง เอ๊ะ
เคลียร์ดูมันขี้
<laughs>
โอ้ย
เฮ้ย เอาที่อยู่ใส่เนี่ยคือมอมแมมน่ะ มอมแมมแท้
เจาะเอาเจาะนี่ก็ โหด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ดีๆไหม
เอาให้เขาเรียนสักพักนึง
อยู่ดีๆอยู่ดีๆ
กลางเฟรม
มันฝนมาบัดนี้ละเอา
โอ้ยลูกจะควัดขี้ดินลูกเลย
ยากอันบุมีเพอเอ็ดปีนี้หันลูกเคยผ้าตัดเอ็ดบ่ได้
ลูกอัน
ว่าจะยาดะพ่อไอ้โพมามื้อนี้เพราะว่า นี่มาดำนะให้เจ้านี่แหละมันดำมาไถมาข้านมาไถพาเดียวดำได้ให้เลิกกับปั่นเดียวกินหันเฮ็ดในนั้นบ่เริ่มมาไม่ใช่สิฟังอย่างได้หมู่
เต็มอากลากเตรียมตัวเต็มเราอากลากไม่เป็นไรแต่เราไปตัดเอา
ดำมาบ่แม่อยู่ทางนี้
แต่ดำแล้วบ่ละเมื่อละผู้เฒ่านี่บ่ได้นาแซงกับแต่พี่ฮอดลักอันนั้นแหละ
โอ้
หมดอันแถวนี้แหละ
โอ้ยคำบติดเฮ้านี่มามุมนี่มันงามเลยว่ามีบานเนาะ
ดำเอาเนาะ
เขารีบบ่ล่ะ
ดำ
เขาบ่ค่อยว่านบ่ทางนี้
เอาไปตัดเอา
ฮะ
เขาว่านบ่ทางนี้มีผู้ว่านบ่
มันบ่ได้เอารอบเดียวแล้วรอบเดียวเขาเอาแต่รอบเดียวรอบเดียวเบิดนี่
ก็เจ้าบ้านกับบ้านบ้านหาบ่ได้คือเฮาดำละ
จบแล้วเพลงแล้วบ่ต้องเบิ่นบ่ได้ใส่แล้ว
เออแม่นอยู่เนาะบ่ได้เข้าคือเฮาดำ
บ้านหัน คือเฮาดำ ได้ค่ะบ่คือเฮาดำ
ไปมัดหัวบ่นี่แม่เอาไปมัดลักหัวบ่
ฮะ มันหัวเฟืองนี่จะหน่อยพอไล่งัวเข้านี่เดี๋ยวพูดตัวนี้บ้านบ้านกานะหันตะกี้ละไล่เข้าหันบ้านบ้านกาบัดทียัง
โอ้มันบินได้โดนนี่โดน
สีละมาไล่เข้านี่
เดี๋ยวงัวเขานี่เนาะให้งัวกินเฟืองอยู่นี่
เฟืองอยู่นี่ ไล่ให้กินอยู่นี่ เดี๋ยวนี้ไม่ได้พูด2-3 มื้อละป้าเขามาโจ๊ะกินหญ้าก่อน บนบ้านกาเมื่อได้สิพูด
โดย
แต่มันบ้านเฮือนี้ที่ตัวแห้งแล้วกับแม่
<laughs>
เลยบุท่านได้มาเบิ่งมาไถ
ยังพอได้ตกกาอยู่
เฮือนี้ ก็น้ำฮะ
หาตะเกียวเข้าแล้วได้นี่ หาตะเกียวแล้วแล้วก็เฮ็ดนาอีก
นี่เอาต้นย่างมาเลยเป็นธรรมชาติ
บรรยากาศพี่น้อง กินขี้งัวขี้ควาย
เลือกใส่เบิดนี่
ฝนตกลงมาจังสิกินขี้งัวขี้ควายกินขี้ดินขึ้นนี่
เบิดละเพลง
สมัยตอนยังน้อยๆเลย บรรยากาศแบบนี้ทางบ้านโพนเจริญกับบ่ค่อย มีบรรยากาศแบบนี้แล้ว ทางนี้ยังเห็นบรรยากาศเก่าๆเฮือนเก่าๆอยู่ทางนี้ เอ้า
เป็นจังได
มาได้ใส่
กำเอิญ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 
ไปใส่มาไปเก็บอิหยังมา
ได้ดีดงได้ดง
กำเอิญเบ้าเยี่ยว
เออ
เบ้าเยี่ยว
นะ
<laughs> ใส่สุดก็คืออีกเอ้า
พูดอะ สุดเวียดนามมาค่ะคุณมันสุดเซาหน้าได้อะไรนะเออ
พูดนะ
เอาถ้าติดตามเด้อ
โอ้ยซิบกางเกง
สองเขยเล่า
เก้าหน้ากาย
ดียังใส่อันนี้อยู่กับเกงยุ่งในอยู่โอ้เพื่อนเราว่าให้เขาเอางอบปิดเอียง
เออ ไปใส่มาเฮ็ดหยังอันนี้นะ
ฮะนอน
ไปนอนมา
จักนอนเล่นซื้อ
นอนอยู่กลางนอนซื้อนอนนอนคุยกันกลางแดดเมื่อกี้นี่
บ่
นอนถ่ายเพื่อเหยียบเล่น
นอนทากลางแดดเอาฝากติดตามแฟนเก่านากายนะครับ
ผลงาน
ถ้าฟังมาเด้อ MV
ขาดอย่างเดียว
นะ
ของน้องปาดเนาะทั้งร้องเองทั้ง
ขาดงัวควาย
โอ้
เล่นเองพุ่นนะเอ
เล่นเอง้ร้อง
ยน้องปาด
งามเลย
เองเลย
เป็นกำลังใจให้น้องปาดแน่
มันได้ยินวือวือมัน ย่างหนี้เลย
งามเลยถ้ามีงัวควายเนี่ยมันคือบ่หนีถ้าข่อยบินไปอยู่ใกล้ๆมันตอนนี้
บ่
อันนี้โดนตัวหันอยู่หม่องควายกับงัวน่ะ
บรรยากาศไทย MV เพลง
เอาละ
นี่เด้ นี่
มาดมขี้งัวขี้ควายหอมๆเลย
นี่
บ่
แต่งัวตะควายเด้นี่ถ้าบินไปหามันก็บ่เล่นน่ะ
บรรยากาศแบบนี้บ่ค่อยได้เห็นแล้วอยู่ทางบ้านน้องปิ่นก็บ่ค่อยมีแล้ว
มันย่างไปกินหาหญ้าหากินหญ้าหม่องอื่นกันเลย
ได้ลูกเบิ้งเบิ้ง
พอแล้ว
กินขี้งัวขี้ควายนี่
ได้ลูก ไหนพอเบิ่งรถ
มดแดงบ่
โอ้ยมาแดงกัดบ
ใช้พอเบิ่งก่อน
่
ใช่หรอ
มดแดงแน่น่ะมีแต่คนมดแดงแน่น่ะ เอาทีระวังเด้อ
ไป วัวควายกำลังเข้าแหล่ง คงหางไล่ยุงในคอ ส่วนตัวของเรา
มาแล้วโอ้แซ่บไป
ไป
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 สิเมื่อบ้านแล้วบ่บัดนี้
โอ้เมื่อได้ไหม
เมื่อทางใด
ปิดกล้องแล้วไป
เมื่อทางใดบัดนี้น่ะ
โอ้ยยังเธอปิดดิ
โอ้ยยังบุปิดบ่
อีกหลายฟุตอยู่ดิ
ว่าท่านได้หายหายว่าหาย
ไป ไปหาซากอื่นบ่บัดนี้
ฟุตซ่อมเท่าไหร่ดิ
บ่ยังมีหายอีกว่ะ
บรรยากาศสุดยอดเลยบ้านนี้
เดี๋ยวทนเนาะ
บรรยากาศเก่าๆผู้ใดอยากเห็นบรรยากาศเก่าๆต้องมาทางกองลอ
ยี่ห้อยังวัน
ดีใจ
ดีใจ
หลักหัวยังอ้อม
ตัวมันเบาๆเนาะ
เต็มเลยเพราะว่าเขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
แอร์เดี๋ยวมันปวดนักเลยอ่ะ
ก็ต้องอ้อมเป็ดพู้นนะ
มันสู่ร่มเลย
ลอยเล่นน้ำสิบขี้งัวขี้ควายอยู่หนอง
เอาบ่เอาไปสู่ร่มเนาะ
บอลแลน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 โน่
โดนจังซี่เขาบ่เอาสู่ร่มหรอกครับเขาเอาอากาศธรรมดา อารมณ์มากนี่มันก็ปีนกัน
เย็นสบาย
หืม
เย็นสบาย
<laughs> ชุดผู้ใดดำ <laughs> เดี๋ยวอ่อนๆดิ <laughs> พูน่ะพูน่ะก้นนะพูน่ะ <laughs> ระวังรถหน้านี่ ระวังรถรถโน่โน่โน่รถแม่มาเบิ้งรถเวลาออกทางนะ ไปบ้านี่ ไปแล้วพูน่ะพูน่ะพูน่ะทหารนะพูน่ะ เอา <laughs>
ท่านหอดไป แต่หอดก็สิหอดไป
เป็นยังไง
แสบบัด
เสียเบิด เสื้อผ้ากับเบิดใช่
เย็นป่ะมังกร มังกรเปิดพัดลมให้เย็นปะ เอาไปใส่วิธีการเอาตัว
พักกอง พักกองพักกอง
ใส่วิธีการเอาตัว
โอ้
โอ้ยาก
ไปสั่งเขาติดตัดกันเลยติ๊กเกอร์เขาเดียว
เปลี่ยนสุดเลยตัวนี้
โอ้
เป็นภาษาลาว
ยากอยู่ละ
ติดกับ
เติมพลัง
ถ่ายตอนติดน้ำกันถ่ายวิธีการกับ
เติมพลัง
ก็คือไปถ่ายคลิปหมดเลย
เอลทีอยู่ในรถบ่
ยากอยู่
ในรถ
อันเดียวเขาก็มันจะแก้ให้ บ่คืออยู่ไทยเด้
ฮัลโหล ทำอะไร
อยู่ไทยก็โอเคอยู่
ทำอะไร
แกะเอาสั่งแกะเอา
ปาดเมื่อนั้นหมด ปาดเมื่อนั้นหมด
ปากมันก็สิ